ตอนนี้ผมทำไว้ทั้งหมด 3 ช่องนะครับผมส่วนใครสนใจช่องประเภทไหนแนะนำให้กดไปติดตามได้เลย หรือจะกดทุกช่องเลยก็ได้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณอยู่กับกิมในส่วนของ GenshinLogTH นะครับ ผมจะมาสรุปกิจกรรมต่างๆภายในเกมที่ไม่ใช่ quest หลักของเกมนะ คือผมจะพิจารณาตามประเภทของ gameplay ก่อน ถ้า gameplay ไหนที่ต้องใช้เทคนิคมากๆจะแบ่งคลิปเป็นตอนๆไปแล้วกัน แต่ถ้าเป็นการเล่นแบบซ้ำๆเดิมๆเหมือนกิจกรรมเนี้ยผมจะทำการเล่นแล้วสรุปรวมไปเลยแล้วกันนะ โอเคสำหรับกิจกรรมนี้ผมสรุปให้ได้แบบนี้แล้วกัน กิจกรรมนี้ชื่อว่า Fungus Mechanicus 5 ผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วย โดยกิจกรรมนี้จัดที่ท่าเรือออมอส โดยเราวับไปที่แผงร้านค้าโดยมี ABC ชื่อว่าฮานิยาซึ่งเป็นเทรนเนอร์ฝึก fungus นะครับ ผมขอเรียก fungus ว่าน้องเห็ดแล้วกันนะค่อยเรียกง่ายหน่อย ซึ่งฮานิยาได้อธิบายว่ากิจกรรมไพลอตพาราที่จัดเมื่อครั้งที่แล้ว ให้ทำการพักชั่วคราวเพื่อไปพัฒนาลูกแก้วทรงปัญญาก่อน แต่ว่าน่าจะใช้เวลานานกลัวคนจะลืมกิจกรรมรอบที่แล้ว เลยได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์เกม Theater Mechanicus ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ ที่เป็น quest หมากรุกของเมืองลีเย่ ได้เอามาทำการดัดแปลงทดสอบนะ โดยใช้ชื่อเกมนี้ว่า Fungus Mechanicus โดยการนำการควบคุมน้องเห็ดไปต่อสู้กับหมากรุกนะ ผมเรียกหมากรุกเลยแล้วกัน มันเรียกยากเรียก Mechanicus ผมอ่านไม่ค่อยถูกภาษาอังกฤษ เพื่อเอาไว้โปรโมทและไม่ให้ลืมการแข่งขันที่แข่งโดยเทรนเนอร์เมื่อครั้งที่แล้ว ซึ่งฮานิยาได้ขอให้เราเป็นผู้ทดสอบเกมนี้เพื่อนำไปปรับปรุงต่อ นะครับผม หลังจากนั้นจะเข้าสู่ช่วง gameplay นะครับ ซึ่งเกมไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากเลย แค่เราสั่งน้องเห็ดของเราเข้าไปโจมตีหมากรุกที่อยู่บนสนาม และน้องเห็ดเรา กับหมากรุกที่สู้กันก็มีความสามารถต่างๆ ซึ่งรายละเอียดน้องเห็ดนั้นแนะนำให้ไปกดดูที่หัวข้อบันทึกกลไกนะครับ หลังจากที่อ่านรายละเอียดแล้วจะเป็นการเริ่ม gameplay ซึ่งบอกได้เลยว่าง่ายมากนะครับ แค่จิ้มเลือกน้องเห็ดของเราสามารถสั่งเดินไปจุดต่างๆในสนามได้ เลือกเป้าโจมตีได้ แล้วออกคำสั่งให้ใช้ skill ได้นะครับ และในทุกๆด่านท้าทายการเล่นจะเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นแค่การวางหมากรุกจะไม่เหมือนกันนะครับ และเมื่อผ่านเงื่อนไขทั้งหมดของแต่ละการท้าทายเนี่ย โดยมีการทำลายหมากรุกทั้งหมด น้องเห็ดไม่ตายเกิน 2 ตัว และจบเกมใช้เวลาไม่เกิน 240 วินาทีหรือ 4 นาทีนั่นเองนะครับ มีแค่นั้นเอง รางวัลก็จะมี Primogem สมุด up level ตัวละคร น้ำยา up level artifact แร่สำหรับ up level อาวุธ และโมล่าจำนวนหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นกิจกรรมฆ่าเวลาก่อน patch ต่อไปจะเข้ามาถึง ใครที่ไม่มีอะไรทำในช่วงนี้แนะนำให้เก็บรางวัลกันได้เลยนะ สุดท้ายผมลง gameplay ของการท้าทายชื่อว่า โปรดระวังความบ้าคลั่งไว้เป็นท้ายคลิปแล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KimZaOnLinE และช่อง GenshinLogTH ของผมไว้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมคอมเมนต์แนะนำเพื่อเป็นการปรับปรุงแก้ไขในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ